สวัสดีค่ะ แอดมินจากศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์สาขาอุดรธานีค่ะ หลายๆคนนะคะ ทักแชท inbox ทั้งทางเพจทางโซเชียลนะคะ มาปรึกษาเยอะมากนะคะว่ามีปัญหาเรื่องหน้ามัน รูขุมขนกว้าง เป็นสิวอุดตันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ รอยสิว รอยดำ รอยแดงนะคะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ ใช้สมุนไพรของไอริสควีนเนเจอร์ในการบำบัดรักษาได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดมินนะคะก็จะมาแนะนำเซตรักษาปัญหาสิวนะคะแบบฉบับที่เรียกว่าสามารถนำไปใช้นะคะบำบัดผิวได้ที่บ้านด้วย หรือว่าจะนำมานะคะ ให้เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ความงามไอริสอุดรธานีเนี่ยช่วยบำบัดด้วยก็ได้นะคะ ตัวแรกเลยค่ะเป็นสบู่ Herbal Soap นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวโรจนงแดงนะคะ ช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะ และยังช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะ จะเป็นผงพอกสมุนไพรไอริสเรียกว่าเป็น signature ขาดไม่ได้ถ้าผิวมันนะคะ แนะนำให้พอกอย่างสม่ำเสมอค่ะ สารสกัดเขานะคะ จะเป็นสารสกัดเย็นนะคะ ช่วยในการบำบัดปรับสภาพผิวลดความมันนะคะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากทานาคานะคะขมิ้นรวมไปถึงพุทธรักษาด้วยนะคะ ตัวที่สามนะคะ เรียกว่าคนเป็นสิวคนหน้ามันก็ขาดไม่ได้เช่นกัน ก็คือเจ้าโทนเนอร์ตัวนี้เลยค่ะ โทนเนอร์ที่แอดมินแนะนำนะคะ จะเป็นสูตรนะคะ สูตรสองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดจากวิทาเซลนะคะ ช่วยในการทำความสะอาดรูขุมขนนะคะ ก็จะสิ่งสกปรกที่อุดตันเรียกว่าเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สี่ค่ะ Acne Skin หรือว่าครีมสิวค่ะ ตัวนี้สารสกัดจากกรดแลคติกนะคะ หรือ tea tree oil นะคะ ช่วยในการยับยั้งการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่เรียกว่าเป็นตัวที่ก่อให้เกิดสิวเลย เราต้องใช้ Acne Skin ในการเข้าไปบำบัดนะคะ และตามมาด้วยเรื่องสิวเราก็ต้องมีเรื่องรอยสิวนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะไปช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ อย่างอ่อนโยน เพราะว่ามีสารสกัดจากกรดแลคติก รวมไปถึงยังมีอะโลเวล่านะคะ ช่วยปลอบประโลมผิว ผลัดเซลล์ผิวของเราได้อย่างอ่อนโยน รอยสิวรอยดำรอยแดงก็จะหมดไปด้วยนะคะ และก็ความหยาบกร้านนะคะ ก็ขาดไม่ได้ต้องมีเจ้าตัวนี้ค่ะ Accent ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้จะช่วยลดความหยาบกร้านนะคะ มีสารสกัดจาก zinc นะคะ แล้วก็มะละกอนะคะ ที่ช่วยบำบัดผิวของเราลดความหยาบกร้านให้กับผิวเรา ให้ผิวของเรามีความเนียนนุ่มอ่อนโยนนะคะ เมื่อเรานะคะบำบัดผิวไปแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะปกป้องผิวด้วยเจ้ากันแดดค่ะ วันนี้แอดมินเลือกเป็น ยู วี นะคะ Protection นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ นะคะ บวกนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ ที่จะทำให้ผิวเรามีความไม่เกรียม แล้วก็ยังไปทำลายเซลล์ผิวเราด้านในด้วยนะคะ เซตนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา สอง พันสองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ สาขาอุดรธานี ดูรีวิวของเรานะคะว่าคนที่ใช้เซตบำบัดผิวในมูลค่า สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย ผิวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ชุดรักษาของเราเซตนี้นะคะ จะใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อย่าปล่อยให้ปัญหาผิวร่วงโรยไปตามกาลเวลา ต้องให้ศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ สาขาอุดรธานีดูแลนะคะ เราจะได้ผิวหน้าขาวสวยเนียนใสเหมือนแอดมินแบบนี้ไปยาวๆเลยนะคะ อย่าลืมสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ความงาม ไอริสควีนเนเจอร์ สาขาอุดรธานีค่ะ